ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เปิดบัญชีไลน์ฝ่ายมิเตอร์ไฟฟ้า โดยใช้ไลน์ ID 11290087 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เตือนภัยบัญชีไลน์ปลอม อย่าหลงเชื่อ เพราะจากการตรวจสอบ ID 11290087 พบว่า ไม่ใช่บัญชีของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไม่มีนโยบายให้บริการออนไลน์ หรือติดต่อลูกค้าผ่านบัญชีดังกล่าว จึงขอให้ผู้ใช้ไฟฟ้าระมัดระวังอย่าหลงเชื่อบุคคล หรือผู้แอบอ้างที่ให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล หรือลงทะเบียนทำธุรกรรมต่างๆ ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มี Line Official บัญชีเดียวเท่านั้น คือ @PEA โดยของแท้ต้องมีโล่สีเขียว หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามผ่าน 1129 PEA Contact Center หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ ตรวจสอบโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกระทรวงมหาดไทย อย่าหลงเชื่อบัญชีปลอมตรวจสอบก่อนโอนทุกครั้ง